ได้ครับ แรกก็รู้กันอยู่เข้าเกมแล้วก็ กด play ง่ายๆเลย play เข้าไปเลือกแบบไหนก็ได้ ส่วนการ slow ก็ง่ายๆเลย แบบ ทุกคนเห็นไหมข้างๆไอตัวหยุดเนี่ย นี่คือตัว slow ง่าย คนที่ผ่านไปก็ ก็หมดเลย slow เอาปืนกลมาก่อนปืนกลไม่รู้กัน ลองดู ก็ โอเค ทุกคนเห็นวิธีทำแล้วนะก็คือเอาปืน เวลาก่อนแล้วก็ กดไอ้ เนี่ยตรงเนี้ยด้านล่างเนี่ย ก็คือ ปืนอยู่ตรงนี้ด้านล่างเนี่ยกดไปเรื่อยๆ โอเคแล้วก็เอาปืนออก โอเคนะเข้าใจแล้วนะ เดี๋ยวใครอยากให้สอนอะไรก็บอกมาได้นะครับ ลองเล่นดู มาหนึ่งสองสามโอ้โหพวกเราเตรียม อะไรวะ รับมือกันหมดแล้ว ลอง ต้องเป็นปืนกลเท่านั้นนะครับ อันนี้แหละ ไม่รู้ว่าทำได้ปะ กดไปเลย ก็ออกมา เพื่อ จะได้ยิงแบบ หยิบปืน ว้าวปืน โอ้ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงกดปุ๊บออกแล้วก็ เหล็ก เราตายกันแล้ว เอามาหลายๆปืนให้มันนะ ปืน กำลังยิงอยู่นะ แล้วก็กดกดกด เสียงดับก็ โอยากรู้ว่าในไหน เอา เจ้ากำแพง กระโดดก่อนก็ได้กด slow ก็ให้กดตรงนี้เลย ส่วนกดจุดก็กดตรงนี้ รูปไม้สองแท่งเนี่ย ไม้สองอันเนี่ยวางอยู่ตัวนี้ก็เป็นรูปตรงที่เขา จุดก็ นี่แล้วก็ คราวนี้น้องคนก็ขอตัวลากันไปก่อน ครับก่อนที่จะ ไม่ ไป ไปเลย